สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้บ่าวอ้น คนเล่าเรื่องลี้ลับ จะพาทุกท่านไปยังสถานที่ที่แม้แต่คนทำงานยังไม่อยากเข้าใกล้ โรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่ง กับห้องที่ถูกปิดตายมานาน ห้องที่เสียงร้องสุดท้ายของคนไข้ยังคงก้องอยู่ในความมืด นี่คือ คืนที่ห้อง 309 โรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดยังคงเปิดให้บริการอยู่ แม้จะทรุดโทรมตามกาลเวลา แพทย์และพยาบาลเล่าว่า ชั้น3เป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าไป เพราะมีห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายมานาน ห้อง 309 หลายปีก่อนเคยมีหญิงสาวถูกนำตัวเข้ามารักษา หลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ สภาพเธอสาหัส เลือดท่วมทั้งร่าง หมอและพยาบาลพยายามยื้อชีวิตอยู่นานหลายชั่วโมง แต่สุดท้ายเธอสิ้นใจในห้องนั้น พร้อมเสียงกรีดร้องที่ดังก้องไปทั่วทั้งชั้น เสียงนั้นน่าขนลุกเสียจนคนที่อยู่เวรวันนั้นต่างพากันลาออก ตั้งแต่นั้นมาเวลากลางคืนมักมีคนได้ยินเสียงลากสายน้ำเกลือ ดังกึก กึก ตามทางเดิน หรือเสียงผู้หญิงร้องครางเบาๆ คล้ายคนเจ็บปวดพยายามขอความช่วยเหลือ คืนหนึ่ง เมย์พยาบาลใหม่ต้องอยู่เวรคนเดียวที่ชั้น3เพราะเตียงเต็ม เธอจึงจำใจพาผู้ป่วยมาพักไว้ใกล้ๆห้อง 309 เวลาตี 2กว่า เมย์กำลังจดเวชระเบียนอยู่ที่เคาน์เตอร์ จู่ๆได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหูเบาๆว่า ช่วยฉันด้วย เธอสะดุ้งหันกลับไป แต่ไม่พบใคร ไฟในทางเดินกระพริบถี่ๆ เมย์พยายามทำใจให้กล้า แต่ไม่นานเสียงลากเก้าอี้ก็ดังขึ้นมาจากในห้อง 309 ซึ่งควรจะถูกล็อกกุญแจแน่นหนา เธอหยิบไฟฉายแล้วเดินไปดู มือสั่นไม่หยุด เมื่อส่องไปที่ประตูห้อง เห็นกุญแจหายไปเอง และประตูเปิดแง้มอยู่ เธอค่อยๆดันเข้าไป ในห้องมืดสนิท มีกลิ่นคาวเลือดเหม็นคลุ้ง ไฟฉายส่องไปเห็นเตียงผู้ป่วย ถูกดึงออกมากลางห้อง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ จู่ๆ สายน้ำเกลือเก่าที่ขึ้นสนิม ก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวเองลากเป็นรอยยาวไปกับพื้น พร้อมเสียง กึก กึก ดังลั่น แล้วเธอก็เห็น หญิงสาวชุดคนไข้เต็มไปด้วยเลือด นอนอยู่บนเตียง ดวงตาขาวโพลนหันมาจ้องเธอ พร้อมเอ่ยว่า ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วทั้งชั้น3 รุ่งเช้า พยาบาลเวรเช้าชื่อแป้งมาถึงชั้น3พร้อมความรู้สึกแปลกๆ เหมือนอากาศเย็นผิดปกติ เธอเห็นไฟฉายตกอยู่หน้าห้อง 309 และไม่มีใครรู้ว่าเมย์หายไปไหน หัวหน้าพยาบาลสั่งให้ล็อกห้องนั้นไว้เหมือนเดิม และห้ามพูดถึงเรื่องเมื่อคืน แต่คืนนั้นแป้งต้องอยู่เวรต่อ เพราะมีผู้ป่วยฉุกเฉินเข้ามาอีก เธอพยายามไม่คิดถึงเรื่องเมย์แต่ตอนตี 3เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากห้อง 309 ตึก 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 ช้าๆ หนักๆ เหมือนมีคนอยู่ข้างใน แป้งเดินไปดูพบว่าประตูยังล็อกอยู่แน่นหนา แต่เมื่อเธอแนบหูฟัง ได้ยินเสียงคนพูดเบาๆว่า หนาว ช่วยฉันด้วย เธอสะดุ้งหันกลับไป แต่ไม่พบใคร ไฟในทางเดินกระพริบทีๆ เมย์พยายามทำใจให้กล้า แต่ไม่นานเสียงลากเก้าอี้ก็ดังขึ้นมาจากในห้อง 309 ซึ่งควรจะถูกล็อกกุญแจแน่นหนา เธอหยิบไฟฉายแล้วเดินไปดู มือสั่นไม่หยุด เมื่อส่องไปที่ประตูห้อง เห็นกุญแจหายไปเอง และประตูเปิดแง้มอยู่ เธอค่อยๆดันเข้าไป ในห้องมืดสนิท มีกลิ่นคาวเลือดเหม็นคลุ้ง ไฟฉายส่องไปเห็นเตียงผู้ป่วย ถูกดึงออกมากลางห้อง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ จู่ๆสายน้ำเกลือเก่าที่ขึ้นสนิม ก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวเองลากเป็นรอยยาวไปกับพื้น พร้อมเสียง กึก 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 ดังลั่น แล้วเธอก็เห็น หญิงสาวชุดคนไข้เต็มไปด้วยเลือดนอนอยู่บนเตียง ดวงตาขาวโพลนหันมาจ้องเธอ พร้อมเอ่ยว่าทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วทั้งชั้น3